สำหรับชาวลัคนาราศีมีน ปี 2569 เป็นปีแห่งการเติบโตจากภายในและการก้าวกระโดดในชีวิตค่ะ เพราะดาวหลักทั้ง 3 ดวงส่งอิทธิพลมาในรูปแบบที่น่าสนใจค่ะ ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนพันธุ เรือนปุตตะและเรือนอริตามลำดับ นำพาความสุข โชคลาภและความสำเร็จในงาน ดาวเสาร์อยู่ในเรือนตนุตลอดทั้งปี ทำให้เราได้พัฒนาตัวเอง ได้สร้างวินัยและความรับผิดชอบ ส่วนพระราหูโคจรยกย้ายเข้าสู่เรือนลาภะในช่วงปลายปี เปิดโอกาสใหม่จากคอนเน็กชันและกลุ่มสังคมต่างๆ ฉัตรขอสรุปไทม์ไลน์สั้นๆของปี 2569 นะคะ เริ่มตั้งแต่ปลายปี 2568 ถึงเดือนพฤษภาคม 2569 เป็นช่วงของการสร้างรากฐานครอบครัวอบอุ่นบ้านเป็นสุขค่ะ เดือนมิถุนายนถึงตุลาคม 2569 เป็นช่วงโชคลาภ ความรักหวานซึ้ง ชีวิตสนุกสนาน และพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2569 เป็นช่วงของการขยายเครือข่าย บรรลุเป้าหมาย และได้โอกาสใหม่ๆค่ะ